สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวครับ เป็น ตู้แช่หมูกระทะครับ เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการเทสระบบอยู่นะครับ เพิ่งติดตั้งคอมเพรสเซอร์วันนี้เลยครับ มาซะเย็นเลยครับ ทั้งวันเลยครับวันนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้า หน้ากากนะครับ มีเทอร์โมสตัทมีไฟแสดงสถานะต่างๆครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานพัดลมทำงานนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ขนาด เก้าสิบสอง เซนนะครับ ครับ ด้านกว้างด้านยาวนี้สองเมตรเก้าสิบครับ อันนี้เป็นตู้แช่ครับ หมูกระทะนะครับ จำนวน สามสิบหกถาดนะครับ นี่ความเย็นที่ได้ก็โอเคครับ ฉ่ำเลยครับตอนนี้ อันนี้ก็เหลือเก็บทำความสะอาดครับ ยังไม่ได้ขัดเพิ่งทำเสร็จเลย โอเคครับ อันนี้ก็เป็นงานรีวิว คลิปสั้นๆนะครับ ส่งให้ลูกค้าดูนะฮะ ความคืบหน้าของงานครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ